อย่าเพิ่งมันต้องกดตรงนี้ก่อนอโลโฮโมราใช่
ไม่ใช่
เรียกเขาดีกว่า
อย่าโกรธนะครับเพื่อนผมมันบ้า โอเคเขาเปิดแล้ว
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาฝึกงานครับผม
ครับผม มาซักรีดครับ
ฝึกงาน
อ๋อฝึกงานครับ
สวัสดีครับผมเตครับวันนี้เตจะมาฝึกงานที่ Vogue Thailand ครับ
สวัสดีครับผมนิวทิติภูมิครับผมวันนี้นิวจะมาฝึกงานที่ Vogue Thailand ครับ เฮ้ยเขารับเราแล้ว
ของฉันนะ
ของฉัน
อ๋อได้เหมือนกัน
ให้ใบเดียว
นี่เริ่มงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้ถามพี่เขา
อ๋อถาม
เริ่มเลยจ้ะ
เริ่มเลยเราแต่งชุดอันนี้โอเคไหมครับ
อ๋อเริ่มเลยแล้ว พร้อมไหมครับถ้าชุดอย่างนี้
พี่ว่าชุดเรียบไปนิดนึง
มีเสื้อที่แบบpractical แล้วก็ยังสมเป็น Vogue อะไรเงี้ยมีให้ยืมบ้างไหมครับ
ผมอยากได้เสื้อแบบสวยๆหน่อยบอกที่ Vogue นี้ต้องแบบ
อ๋อต้องจัดเต็มใช่
ลวดลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะน้องๆหาเสื้อให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับลองใส่เลยนะครับ
ลองเปลี่ยนเลยจ้ะ
โอ้โหอุ่นขึ้นจริงๆด้วยเต
ผมใส่ดีด้านนี่นะ
ใช่ใส่ด้านด้วย
แต่ตอนนี้ออกก่อนด้วย เฮ้ย ดูแบบ
ทีนี้ทั้งสองคนพร้อมจะฝึกงานหรือยังคะ
พร้อมแต่เมื่อวานแล้วครับก็เลยว่าจะฝึกวันนี้เลย
อ๋อพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
เอ้ยพร้อมแล้ววันนี้โอเคครับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรทำมันได้เป็น reception นะหมั่นไส้นะอยากเป็น reception นักใช่ไหม ได้จะได้เล่นบทตัวร้ายสักที
สวัสดีครับVogue Thailand ครับ
รับสายช้ามากเลยรู้ตัวไหมเนี่ยเรียนสายคุณฟอร์ด
คุณฟอร์ดไปแฟชั่นโชว์ที่ปารีสครับ
ก็จะเรียนสายต่อสายไม่ได้เหรอ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมต่อสายให้
เอ๊ะ
โทษทีครับผม ฮัลโหลครับ เฮ้ย
นี่มึงไม่ได้ต่อสายกันนะ
ฮัลโหลครับ
อย่าคิดว่าไม่เห็นนะไม่คิดจะทำอะไรอ่ะ
พยายามต่อสายอยู่ครับแต่ว่า
ถ้าเรื่องนี้ถึงคุณฟอร์ดเนี่ยจะโดนไล่ออกได้เลยนะ
อย่านะครับ
ฉันกำลังถึงที่ Vogue ในเร็วๆนี้ไปเรียกวอลเล่มาด้วย
วอลเล่เหรอครับอ๋อโทษทีครับที่ Vogue Thailand ไม่มีขายลูกวอลเล่ครับ
นี่ you educate ปะเนี่ยไม่รู้จักวอลเล่เหรออย่าให้ฉันต้องถึงที่ Vogue Thailand นะฉันจะเล่นงานแก
ถึงก็ดีครับผมจะได้ไม่ต้องไปตามฮะ
บอกชื่อมาเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อผมชื่อนิวทิติภูมิครับ
กล้าจะบอกชื่อจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ผมพกขึ้นวอลจริงเท่านี้แหละ
อยู่ๆก็ด่าตุ๊ดเฉยเลย <laughs> ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ยนิวเป็นไงมั่ง
เฮ้ยเต้
เป็น reception
ก็ไม่มีอะไรนะเต้เมื่อกี้ก็นั่งทำงานอยู่ใช่ไหมแล้วก็อยู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาแล้วก็ขอเรียนสายคุณฟอร์ดแล้วทีนี้ก็พอดีก็บอกเขาไปแล้วว่า น้าฟอร์ดเนี่ยไม่อยู่จะเข้ามาหาน้าฟอร์ดให้ได้
เขาไม่ฟังเลยเหรอสู้เลยนะเป็น reception มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละมัน
เมื่อกี้นี่โดนนิดๆเหมือนกันนะโดนแบบเหวี่ยงมาเหมือนกันนิดๆเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชงกาแฟอยู่แล้วได้ยินเสียงแว่วๆอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่ไหวบอกได้นะเดี๋ยวมาทำแทนได้
อ๋อ เออที่จริงก็ฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ผมแบบ
เขาน่าจะเป็นพวกแบบพวกไฮโซนี่อ๋อปัญญาอ่อนเนาะนึกว่าเป็นพวกแบบเฮ้ยเราอาจจะไม่รู้จักเขาหรือเปล่าเขา
ปัญญาอ่อนเหรอ อ๋อเฮ้ยแต่อาจจะรู้จักเขาบอกเขาจะมาเออเขาขอลูกวอลเล่ไม่รู้เอาไปไหม
อย่าไปว่าเขาเลย ฟังผิดหรือเปล่าใครจะขอลูกวอลเล่ที่โวกอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยเขาอาจจะหมายถึงที่จอดรถอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่ค่อยรู้งี้เราทำแทนก็ได้นะไปชงกาแฟเหอะเดี๋ยวเราดูตรงนี้เอง
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ก็ได้แหละตรงนี้มันพอได้
ไม่มันน่าดูละลาอย่างเงี้ยดูแบบ
เหรอ
อืม
ราศีไม่ค่อยนี่เหรอ
อืมอ่ะเดี๋ยวช่วยเองจะได้ไม่ต้องทนกับคนที่ดู stupid ไง
คนโทรมาถ้าเกิดเดินเข้ามาจริงๆนะหืม
อย่าไป
น่าดู
เฮ้ยที่นี่เราอยู่กันอย่าง
น่าดู
civilize ป่ะเขาไม่ใช้กำลังกันจะไปทำอะไรเขา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น่าดูอยากดูหน้าเฉย
อ๋ออยากดูหน้าเขาโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวฉันดูให้
เดี๋ยวจะขอเขาถ่ายรูปเลยกับนี้เลยกับป้ายเลย
เดี๋ยวเขามาฉันเรียก อ๋อโอเคไป
ขอถ่ายรูปกับป้ายเลย
พักก่อน
พักก่อนพักก่อนไป
สู้หน่อยนะ
ไปไปจิบกาแฟหน่อยเว้ยไป เออไม่ถ้าเกิดมันมาถึงอ่ะ
หืมอะไรนะ
ถ้าเกิดมันมาถึงอ่ะอยากเห็นหน้าเหมือนกันวะ
หมายถึงคนเมื่อกี้เหรอ
อืม
ไม่แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าคนไหนฉันไม่ได้เห็นหน้าเขาอยู่แล้วไม่รู้
โอเคครับตอนนี้เรามีงานใหม่กันแล้วนะครับนั่นก็คือจะมารับออเดอร์ให้กับพี่ๆใน Vogue นะครับว่าเขาอยากจะดื่มอะไรกันนะครับ
เป็นเด็กฝึกงานก็ต้องหัดชงกาแฟให้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องทำได้พี่ปืนลองบอกอ
ใช่ ปืน สวัสดีครับพี่ปืนคุยโทรศัพท์อยู่
อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เอาสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาฝึกงานเหรอฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ใช่ครับ
ครับผม
ฝึกงานกี่วันนานเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงโอเค
ใช่ครับผม
ครับพี่ปืน
แล้วนี่มาทำอะไรใช้ทำอะไรเนี่ย
ก็ตอนนี้เป็น reception เรียบร้อยแล้วอยากลองมาแบบชงกาแฟเห็นเขาบอกว่าเป็นเด็กฝึกงานต้องชงกาแฟเป็นอะไรเงี้ย
ตายแล้ว
ครับ
พี่อยากได้เอสเปรสโซ่อ่ะ
เอสเปรสโซ่นะครับผม
เอสเปรสโซ่เหรอครับผมเอา95หรือดีเซลดีครับ
ฮะ
น้องมาแรงมากเลยอ่ะพี่เรียนต่อไม่ได้เลยอ่ะแต่ปกติพี่เร็วนะ
โอเคโทษ โอเคโทษทีครับผมมั่วเองครับ
เอสเปรสโซ่
เอ็ก เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่นะครับ
ครับผม
โอเคครับแล้วก็
แล้วพี่ฝากอันเนี้ย
ครับผม
ไปให้พี่ที่ชื่อชุฝั่งนู้นได้ป่ะครับ
อ๋อไม่ได้ครับพอดีว่าผมมารับออเดอร์อย่างเดียวครับ
พี่ที่ชื่อชู เราต้อง
พูดเล่นพูดเล่น
ผม multitasking ได้ครับผม
พี่ฝากไปให้พี่พรูฟนะครับชื่อพี่ชุนะครับ
พี่ชู พี่พรูฟชื่อพี่ชู
พี่ชู
ขอบคุณครับ
พี่ชูชื่อพี่พรูฟหรือพี่อะไรนะครับ
พี่ชู
พี่พรูฟชื่อพี่ชุ
อ๋อพี่พรูฟชื่อพี่ชูโอเคครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ยินดีต้อนรับ
ครับ
ครับพี่เฟิร์น
สู่โวคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ พี่ไปที่กรุ๊ปแล้วก็เอาไปให้พี่ชู
ไปคนเดียวนะกรูฟฟังไม่ไปนะ
เฮ้ยนี่ห้องนักบอร์ด นี่เป็นโซฟาโปรด
เฮ้ย
หุยของน้าฟอร์ดเต็มเลยอ่ะแอบดูได้ไหมอันนี้ต้องเป็นขนมไหว้พระจันทร์เชื่อปะ
แกะได้เลยเหรอ
อ่านนิดเดียวก่อน
ครับนะฟอร์ดดีครับ โอเคเอาไม่ใช่โทษทีหน้าเหมือนเฉยๆ ไปกันเรารีบไปดีกว่า ครับรับกาแฟอะไรไหมครับ
เราไม่กินกาแฟ
อ๋อ coffee or tea ครับมันอยู่บนเครื่องบิน
อ๋อ
เอาเป็นชาก็ได้
ชาครับโอเคครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีครับ
รับกาแฟอะไรหน่อยไหมครับ
ดีครับ
มาฝึกงาน
ใช่ครับผม
โอเค
โอ้ลืมแนะนำตัวเลยครับชื่อเตกับนิวมาฝึกงานครับผม
มา ฝึกงานครับ
โดนหลอกใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ทำกาแฟได้จริงหรือเปล่า
อร่อยครับผม
เดี๋ยวลงไปซื้อครับ <laughs> และห้องนี้ก็จะเป็นห้องของเราในอนาคตนี่แหละเห็นว่างๆอย่างเงี้ยต้องเตรียมไว้ต้อนรับเราที่การจะบรรจุเป็นพนักงานเต็มตัวแน่ๆฉันจองห้องนั้นแล้วนะฉันจองห้องนี้
ห้องนี้ คือห้องเด็กฝึกงาน ได้อยู่ไปเลย พี่ชูอยู่นะ
พี่ชูเราต้องเรียกชื่อพี่ชูออกมาเลยถ้าพี่ชูคนไหนเขาจะหันมาเองหนึ่งสองสามพี่ชูครับ
พี่ชู
ขอโทษครับพี่ชูขอโทษครับพี่ชูครับ
พี่ชูครับพี่
สวัสดีครับ
ปืนฝากมาครับ
พี่ปืนฝากมาให้ approve ครับผมพี่อาจจะงงๆอันนี้เด็กฝึกงานใหม่ครับสองคน
ครับผมแล้วก็กำลังจะโดนไล่ออก <laughs> เมื่อกี้พี่ปืนอะไรเอสเปรสโซ่ใช่ไหม
ฝากตัวด้วยครับผม เอสเปรสโซ่แล้วก็มีคนสั่งอเมริกาโน่ด้วย
เอสเปรสโซ่เดี๋ยวฉันทำให้
รู้เหรอคืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้เขากินจริงนะ
ใช่สิ
มือล้างหรือยัง
ให้พี่ปืน
โอเคย่าสอนว่าต้องชิมก่อนปรุง ขมอ่ะต้องใส่น้ำตาลหนึ่ง สองลองชิมเอ๊ะชงเวลาชงให้คนอื่นเขาชิมกันปะต้องชิมสิมันจะ เอ๊ะเวลาชงให้คนอื่นเขาชิมกันปะครับ
ไม่น่านะ
ไม่ชิมเหรอครับขอโทษครับ แต่ถ้ามันไม่อร่อยขึ้นมาผมว่าต้องชิมนิดนึงเขาไม่รู้หรอก อ่อนหวานอะ อ่อนหวานหมายถึงคนชงเป็นคนอ่อนหวาน
นอกจากฝึกงานแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
นอกจากฝึกงานแล้วตอนนี้ก็มีเตรียมนี้ก็มีเล่นซีรีส์อยู่ครับผมเรื่อง Dark Blue Kiss นะครับ
ตอนนี้มีซีรีส์นะครับ Three Will Be Free ครับ3เราต้องรอดนะครับ on air ช่องวันถึงจะจบแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับทาง LINE TV นะครับผมเป็นซีรีส์แนวใหม่ที่ไทยยังไม่ค่อยมีฝากดูด้วยนะครับที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยมีซีรีส์ที่เล่นด้วยกันนะครับ
ไม่ใช่จะตกแต่ง
ของเตกับนิวนะครับก็เรื่อง Dark Blue Kiss นะครับ on air ทุกวันเสาร์นะครับ 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ที่จริงใครที่ติดตามเราอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเราเล่นเป็นตัวละคร พีท9เนี่ยมา2ภาคแล้วนี่เป็นภาค
ใช่
สุดท้ายของเราแล้วที่จะเป็นแบบเหมือนบทสรุปความสัมพันธ์แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องของ P9 ที่เข้มข้นขึ้นนะครับว่าความสัมพันธ์อะไรก็ ลึกซึ้งขึ้นมี conflict อะไรในเรื่องมากขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ คือ จริงๆเนี่ย Dark Blue Kiss เนี่ยมันชื่อมาจากภาคที่แล้วเนี่ยเป็น Kiss Me Again ใช่ไหมครับใน
ครับผม
Kiss Me Again เนี่ยมันก็จะมีแบ่งเข้าไปอีกว่าเป็นPink Kiss Violet Kiss อะไรอันนี้เนี่ยเรา
ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นเราเป็น Blue Kiss ในนั้นนะครับ
เป็น Blue Kiss ในนั้นครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นภาคต่อของ
ใช่
Blue Kiss ครับก็เลยชื่อว่า Dark Blue Kiss ซึ่ง Dark เนี่ยมันคือสื่อถึงความเข้มข้นมากขึ้น
ใช่อย่างภาคที่แล้วเนี่ยมันมีสมมติ
มีความเข้มข้น
4 คู่ใช่ไหมครับก็แต่ของเราตอนนี้เราแยกตัว Blue Kiss ออกมาขยายให้มันเข้มข้นให้มันจุใจมากขึ้นก็เลยเป็น Dark Blue Kiss นี่นะครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามกันด้วยนะครับผมก็ทุกวันอะไรอาทิตย์ใช่ไหม สามทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25แล้วก็
ใช่ครับผม
on air ย้อนหลังทาง 5 ทุ่มนะครับ LINE TV ครับผม
จะรู้ป่ะว่ากินไปบ้างแล้วอะไม่น่ารู้ป่ะ
ไม่น่ารู้แต่ชิมให้ของให้พี่
แต่มันมีขอบๆเนี่ยมันเหมือนการตกแต่งจานให้สวยป่ะ
เดี๋ยวอันนี้ชิมให้พี่ปืนก่อน
โอเค
วิญญาณจะหลุดออกจากร่างแล้ว
ไม่อร่อยเลยใช่ป่ะ
ไม่ก็ไม่มีอะไรก็ เอสเปรสโซ่ดีๆหนึ่งแก้ว
โอเค งั้นเรารีบเสิร์ฟเรารีบลาออกดีกว่าเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละชิมอะ
ชิมดู
ไม่เอากุ๊กที่ดีต้องชิมก่อน
ชิม
ไม่เอา
ชิมเต
ฉันชิมของตัวเอง ตั้งแต่ตอนยื่นใบสมัครมันได้ feel ของการจะมาฝึกงานกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับสมัยที่เรียนเนี่ยตอนฝึกงานมาทำรายการ Five Live ก็เลยแบบเป็นการฝึกงานในวงการบันเทิงไปไม่ได้ฝึกงานในออฟฟิศรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ลองได้มาฝึกงานแล้วก็สัมผัสบรรยากาศการทำงานในแบบบริษัทจริงๆจังๆที่คือตอนที่ของผมทำใน GMMTV มันเป็นออฟฟิศที่แนวแบบบรรยากาศมันจะคนละแบบกับการทำงานแบบนี้มันจะมีความแบบความเคร่งเครียดความเป็นทางการอาจจะน้อยกว่าตรงนี้อะไรเงี้ยก็พอได้มาทำนี้ก็ดีตื่นเต้นดีก็ความต้องการคือผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ
ฝึกงานวันนี้ก็ได้ทำอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆบ้างครับจริงๆนิวตอนเรียนอยู่นิวก็เคยฝึกงานและวันนี้ก็มาฝึกงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ reception บ้างเป็นคนชงกาแฟบ้างก็สนุกดีครับผม